อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี
ชีวา Legend เนี่ยครับมาจากแนวคิดที่สำคัญสองแนวคิดคือ Nostalgia
อือฮึ
คือเยาวาแสนสุขเพลงที่จาโจอี้เล่นเนี่ยก็คือเพลง
ครับ
หกสิบ เจ็ดสิบ ใช่ไหม
ครับผม
เรามีความสุขกับเพลงรุ่นนั้นมากเลยแปดสิบ
ครับ
นะฮะในส่วนที่สองคือ Serenity
อืม
คือความสุขสงบสันติ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์เดินชมแล้วกัน
ครับ
นะว่าเราคืบหน้าถึงไหนแล้วนะครับ
ครับผม
เนี่ยคือรถที่ผมมีความผูกพันมากเลย
ครับ
เพราะผมเด็กๆเนี่ยตอนคุณแม่ผมเป็นแพทย์ใหญ่ที่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะ
ครับ
ผมพักอยู่บ้านพักแพทย์ รถคันนี้จะรับส่งผมเนี่ยไปที่โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์
อ๋อ ครับ
ครูบุญนาคแล้วก็ตอนเย็นมารับผมอันนี้คือ
อืม
Nostalgia
ใช่ เพราะผมดูแล้วเนี่ย ไม่ได้ build เพราะอันเนี้ยเป็นการที่ผ่านการใช้งานมาของจริง
ใช้งานเลย ของจริงคืออะไรครับถ้าเป็นสำล้อตัวจริงนะ
ฮะ
จะไม่มีเบรก
อืม
เวลาเบรกนี่เขาใช้ใช้เท้า
เบรกนี่ นี่ นี่ อยู่ตรงนี้เลย
แบบนี้ก็ใช้เท้าเหยียบตรงนี้นะครับนี่ของจริงเลยแล้วก็มีเชื่อไหมมีใบขับขี่นะ
ใช่ ฮะ
มีมีทะเบียนสำล้อนะ
มีทะเบียนด้วย
ซึ่งตัวนี้จะอยู่ในชีวา Legend เดี๋ยวไปดูรถอีกคันหนึ่ง
อ่าครับ
เอาอีกสามคันแล้วกัน
อ่า ดูเนี่ย จัดเลยครับ
Nostalgia Nostalgia
ครับ
คันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมผูกพันมากเลย
ครับ
เป็น Beetle รุ่นแรก ชื่อเขาคือ Volkswagen
Volkswagen
คือเกวียนชาวบ้าน
จ้ะ
Volk คือชาวบ้าน
Wagen ก็มาจาก Wagon
เกวียนเวียน Wagon นะ Volkswagen เนี่ยคันนี้ก็
อ่า
ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีแล้ว
อ่า
ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมชอบที่ดรปอร์เช่เป็นคนออกแบบ Volkswagen
ครับ
ออกแบบ Porsche
อ่า
นี่คือ Boxster
Boxster ตัวเล็ก
บ็อก ตัวเนี้ยเป็นคนกู้ชีวิตให้กับบริษัท Porsche
อ่าฮะ
นะ จาก Boxster มีคัน Cayenne
อ่า
ผมเชื่อว่าโจอี้ก็ยังชอบมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ผมก็ชอบมอเตอร์ไซค์
ฮาลงฮาเล่ก็ต้องมีแต่คันนี้เป็นความสุขที่สุดนะครับ
ครับ โอ้
คันนี้เป็น Silver Shadow ทู Rolls Royce ทุกชิ้นเนี่ยทำจากสมองซีกซ้ายซีกขวา
ครับ
ซีกซ้ายคืออะไรคือตรรกะเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดในโลก
ครับผม
แต่ชิ้นนี้ใช้มือ Rolls Royce ทำด้วยมือทำด้วยมือทุกชิ้นนะ
ก็ผม
ขัดมือ
ได้ยินมาว่าเป็น handmade ทั้งคัน
ถูกนี่ฮะนี่เป็นงานศิลปะที่ยอดเยี่ยมเลยเป็นงานของโรแดงชิ้นนี้ครับซึ่งสิ่งเหล่านี้คือ
ใช่ฮะ
Legend
ครับผม
คือความทรงจำอันแสนสุข
โอ้ อาจารย์ฮะ นิดหนึ่ง ที่อาจารย์บอกว่าเครื่อง Rolls Royce เป็นเครื่องที่ดีที่สุด เป็นเครื่องอยู่บนเครื่องบิน Boeing ด้วย
ใช่ เครื่องบินส่งจรวดเป็นอวกาศโรลส์รอยซ์นะครับ
ครับผม
ข้างหน้าผมเนี่ย ที่เขาเล่นกันนะฮะเดี๋ยวผมผมจะโจอี้ไปดูตรงนี้นะครับ ที่เริ่มจากที่ผมสเก็ตไปร้อยสเก็ตเนี่ย
ครับ
ใช้สมองซีกขวาทำงานให้เต็มที่ เก็บอดีตไว้ที่นี่นะฮะที่เราทำกำแพงกันดินเกือบเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีกลุ่มอาคารสี่หลัง
ครับ
มีทั้งดนตรีนะฮะมีทั้งเพลงคลาสสิกก็มีเพลงแจ๊ส
อืมฮึ
เพลงคันทรี
ครับผม
เพลงของสุนทรภรณ์นะครับจอห์นเดนเวอร์
ครับ
เพลงลูกทุ่งนะฮะ
ครบ
ครบหมดเลย แล้วเขาก็เล่นกันเต็มที่เลยนะครับตอนนี้งานงานฐานรากเราเสร็จหมดแล้ว เราตอกเข็มไปทั้งหมดสามร้อยกว่าต้นนะ ครับอาคารเลเจนด์เนี่ยจะเป็นอาคารสี่หลัง
ครับ
นะครับหมดนี้เราจะลงอีกประมาณสักน่าจะไม่ไม่ต่ำกว่าแปดสิบล้าน
อืม
แล้วหลังละยี่สิบล้าน นี่ยังรวม decoration นะครับ
ก็
ในนี้เนี่ยโจอี้ก็ต้องมีออฟฟิศที่เนี่ย
เออ ครับ
มาเล่นดนตรีริมน้ำนะฮะมี
ครับ
terrace ยื่นไปในน้ำเล่นเพลง Starry Night
อ่า
ถ้าคืนจันทร์เต็มดวงนี่อะไร
Blue
เอางั้นเลยนะ
moon before I love you so
หรือ
ดวงจันทร์แห่งความสุข
หรือ Moonlight Serenade
Moonlight Serenade ก็ได้นะนะฮะ
ก็ได้ใช่ไหมฮะหรือ Fly Me to the Moon ก็ได้
Fly me to the moon
ถ้าวันฝนตกก็ Cry in the Rain
I saw my crying in the rain
เห็นไหมแค่แค่ยังไม่ยังไม่เล่นก็มีความสุขขนาดนี้ละ
อันนี้อีกนะผมเนี่ย
อ่า
Listen to the pouring rain listen to it fall
โอ้เพลงชอบชอบที่นี่จะเกาะริมริมน้ำนี่ แล้วก็มองเห็นโรงแรมอยู่ริบๆที่นี่คนก็จะมีความสุขร่วมกัน
ครับ
Play and Learn นะฮะคุณย่าผมขายกาแฟชงเนี้ยคุณย่าผมขายกาแฟชง สามารถส่งคุณพ่อผมเนี่ย
ฮะ
คุณพ่อผมเนี่ยจบธรรมศาสตร์ได้
โอ้
ผมก็จะเอากาแฟย้อนยุคเนี่ยมาทำที่นี่เหมือนกัน
ครับ
ที่นี่ Legend ที่นี่เนี่ยมีกฎอยู่ข้อหนึ่งไม่ใช่เป็นอดีตที่ร่วงโรยนะฮะเป็นอดีตที่รับใช้ปัจจุบันได้
และยั่งยืน
ยังอยู่แล้วส่งต่อได้
ครับ
โจอี้ต้องส่งต่อเพลงคันทรีเนี่ยไปให้รุ่นลูกหลาน
ครับ
ให้เขารู้ว่าเราเติบโตมาภายใต้สภาพแวดล้อมอย่างเงี้ยเราถึงเข้มแข็งยังไง
ก็ผมก็เปรียบเทียบผมได้คันทรีมาก็จากคุณพ่อของผม
ผมเชื่อว่าระบบเลือดทั้งหกเนี่ยจะเติมเต็มที่เลยทั้งคอนโดมิเนียมที่หนึ่งนะเป็นระบบเลือดที่หนึ่งชีวาเวชข้างหลังเนี่ย
ครับผม
มีทั้งแพทย์แผนไทยแผนปัจจุบันก็ต้องช่วยกัน
ครับ
หัวเรือที่สอง ชีวออร์แกนิก้าสวนผักออร์แกนิกก็ต้องก็ต้องให้อาหารที่ดีกับเรา
ครับ
ชีวา คันทรีคลับ เป็นโรงแรม ก็สามารถมี coffee shop มีผับ
ครับ
มีร้านอาหาร
ก็มีให้ครบวงจร
ครบ สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนถ้าท่านชอบเป็นสไตล์เป็นบังกะโลเป็นวิลล่าก็มีชีวาบายวีนะฮะ หรือถ้า ท่านชอบสไตล์กิจกรรมนะฮะจะมาลีลงลีลาด ที่นี่เลยครับ เพราะเรามีฮอลล์ใหญ่เลยนะ
Legend
จุได้สองสามร้อยคน
Legend อ่า
ฉายหนังได้เลย เรามีหนังด้วยนะ มีหนังด้วย มีหนังย้อนยุคนะฮะ Gone with the Wind นะครับ แฟนฉันมนต์รักลูกทุ่ง
เห็น ผมได้ข่าวมาแวบๆว่าจะใช้เครื่องฉายแบบเก่าฟิล์มแบบเก่าด้วย
ก็จะพยายาม
ฮะ
แผ่นเสียง
แผ่นเสียง
แบบเก่า
อันนี้ไม่ต้องห่วงฮะอันนี้ผมเตรียมไว้แล้ว
อ่า อ่าผมเพราะผมเก็บไว้เยอะนะครับ เห็นแล้วเป็นไงฮะ เร็วไหม
ผมผมพูดตั้งแต่คราวที่แล้วว่าเพราะตอนตอนแรกที่ผมมาครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วมีอยู่แค่สองตึก
อืม
ตึกที่สามกำลังสร้าง
อืม
แล้วผมมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นหนึ่งปี ผมถามอาจารย์ว่าอันนี้สร้างหรือเสกครับ
เราสร้างได้เร็วมาก เพราะเพราะว่าเราเข้าใจแล้ว เข้าถึงเรามีระบบ prefabricate ที่ยอดเยี่ยมเลย
ครับ
เราสามารถสร้าง Street and Space เดือนละสองชั้น เมื่อสองเดือนก่อนเนี่ย ผมได้เขย่าวงการไป เราสร้างอาคารสี่ชั้น โครงสร้างเสร็จไปสองวัน
อ๋อผมนึกออกแล้ว
อ่าหลังคา หลังคา เสร็จภายในแปดนาที นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องของสมองซีกซ้ายเรื่องตรรกะเรื่องทางเหตุและผลนี่ไม่ต้องห่วงละเราเราแน่นละแต่ที่ที่นี่จะเติมเต็มซีกขวาแล้วนะครับเขาเรียกว่าซีกซ้ายนี่คือฮาร์ดแวร์ ซีกขวาคือซอฟต์แวร์สองอันเนี้ย synchronize รวมแบบหยินหยาง แล้วผมเชื่อสิ่งนี้จะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่เกินเฉลี่ยเกินร้อยปีได้
ครับ
นะฮะ
มันก็เข้าตำรากันเหนื่อยแล้วมีความสุขไง
อ่า
เหนื่อยมาก่อนจากซ้ายเหนื่อย
อืม อืม
มาขวามีความสุขต่อ
ใช่ครับใช่ครับ
And I love you so. You people ask me
People ask me how how I love till now.
how I love
I tell them I don't know. I guess they understand how lonely life has been. But life begin again the day you took my hand. โอ้โห เพลงท่อนนี้ชอบมากเลย And yes, I know how lonely life can be.
And the
Shadows follow me and the night won't set
But I don't let it get me down. Now that you surround me.
โอ้ยอดเยี่ยม เป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะ ดนตรีกวีศิลปะใช่ไหมผมตรวจงานผมก็มีความสุขมากขึ้น จิตใจผมละเอียดขึ้น สมองซีกขวาผมทำงานมากขึ้นนะครับ สิ่งที่เห็นเนี่ยชีวาเลเจนเดินเต็มสูบแล้วนะครับ
อ่า
โจอี้เห็นทั้งก็กำลังตอกเข็มอย่างวุ่นวายเลย ช่างไม้ก็ทำงานอยู่เห็นไหมฮะทุกอย่างก็เดินเป็นแนวทางเดียวกัน synchronize เป้าหมายเดียวกันคือสมบูรณ์พูนพร้อม
ครับผม
นะชีวิตที่เพลิดเพลิน play and learn
ครับผม
บางคนอาจจะคิดว่าร้องเพลงไม่ได้เลย ไม่แน่นะครับ
ไม่ได้
อาจจะแบบ Star is Born ก็ได้นะครับ
อ่า The Star is Born
อ่าครับเท่าที่โจอี้เห็นเป็นไงครับชีวาเลเจน
ผมผมวาดภาพไปในสมองแล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวรออีก ผมว่าน่าจะไม่กี่เดือนอ่ะ อีกห้าหกเดือนเท่านั้นแหละ
ครับ เราจะจัดมินิคอนเสิร์ตที่นะ
ก็อย่าง ครับผม
ตรง terrace เห็นระเบียงริมน้ำ
ก็อย่างที่บอกนะฮะ
อืมขอบคุณครับโจอี้ที่ให้เกียรติมาขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับผมครับอาจารย์ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือความคืบหน้าของชีวาแซงจูรี่ครับชีวาเลเจนอยู่หน้าผมเนี่ยเสียงดังนิดนึงคนงานทำงานไปนะครับเป็นความสุขครับ สมองมีสองซีกนะครับซีกซ้ายคือตรรกะคือเหตุผล คือความกลัวโควิด ความกังวลซีกขวาคือจินตนาการครับ ที่นี่เราเติมเต็มสองซีกนะครับ เราคิดเราเดินตามล่าหาความฝันของเราครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ท่านสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะครับ ในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก คนรักบ้านครับ วันนี้ผมกับคุณโจอี้ก็กาจารย์นี้ขอลาไปก่อน วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
Lady, stranger the water. I on the sea, painted on the sky, with the tails of moonshine, teardrops in my eye, down the road, take me home to the friend I belong, West Virginia, mountain my mind, take me home, down the road.